สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้ไปกู้ปลากันจ้า วันนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับสองห้าหกหกนะจ๊ะ ไปไปดูกันครับวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับลงแม่น้ำใหญ่กันแล้ววันนี้ ไปจ้า ใช้เวลาเดินทางกันหน่อยนะครับวันนี้ นี่อาหารพร้อมนะครับ วันนี้มาสี่ถุงน้อยๆนะครับผม ไปดูกันครับวันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับผม ไป ครับลูกแรกเกมลงจอดนะครับผม โอเคลงจอดจ้ะ
เอาไว้ตรงไหน
นะครับตอนนี้กำลังเดินหาตุ้มอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะล่องเรือตามไปนะครับ นี่นะครับเจอแล้วนะครับตุ้มลูกที่หนึ่งนะครับผม
ย้ายขึ้นอันเนี้ยอันที่อยู่นั้นไม่ใช่
ไม่มีตัวเท่าไหร่ไง ไม่มีตัวเหรอ
ไม่รู้ดิยังไม่รู้
ก็ย้ายขึ้นก็ได้
ย้ายขึ้นไปอยู่บนนู้น
เออเพราะว่าน้ำเดี๋ยวน้ำลงพรุ่งนี้เราไปขายของก็ไม่ทันมากู้อีก ครับลูกที่หนึ่งกำลังทำการปลดหลักนะครับผม มาดูกันครับลูกที่หนึ่งจะหมานไหมเอ่ย
เมื่อวานมันไม่แรงเมื่อวานนั้นมันไม่แรงนะ
น้ำนะวันนี้ไหลแรงใช่ไหม
นี่มันไหลแรง
อืม ก็ธรรมชาติเนาะ โอเคมาแล้วจ้าลูกที่หนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีตัวอยู่
มันก็แค่พลาด
อืมตัวมันใหญ่ก็พอได้นะครับลูกแรก ตัวเบ้อเร่อเลย โอเคทำการใส่อาหารนะครับแล้วก็ย้ายนะครับเพราะว่าน้ำจะลงอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ กลัวจะลงอีกครับ
นี่เราขึ้นลงตรงนั้นดีกว่า
ไป ไปต่อกับลูกที่สองนะครับผม
น้ำเริ่มลงแบบเริ่มเจอ
ลูกที่สองนะครับก็
จุดไฟ
ทำการ เดินไปนะครับเพราะว่าจะห่างกันประมาณห้าสิบเมตรนะครับผม ตอนนี้พ่อก็ลากเรือไปอยู่นะครับผม ไปลูกที่สองครับ ไป ลูกที่สองนะครับผม ทำการลงน้ำจ้า กดหลักเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วจ้า ลูกที่สองนะครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับลูกที่สองมาดูกันมีตัวไหมเอ่ย อือหือเอาเรื่องอยู่นะครับพอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทำการใส่อาหารแล้วลงท่อเลยนะครับลูกที่สอง ครับทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับ โอเค ทำการลงท่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม เอาเรื่องครับเอาเรื่องวันนี้พอได้นะครับสองลูกเอง ไปจ้าไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม วันนี้พอได้นะครับสองลูกอันนี้ลูกที่หนึ่งยังไม่ได้ลงนะครับลงลูกที่สองไว้ไปก่อน ลูกที่หนึ่งจะย้ายไปลงอีกที่นึงนะครับ ไปไปต่อกับลูกที่สามเลยจ้า อ่าลูกที่สามลงจอดครับ อ่า โอเคลูกที่สามลงน้ำครับผม มาดูกันจะหมานไหมเอ่ย
มันเหมือนมันลอยเลย
นี่ครับลูกที่สามนะครับทำการปลดหลักอยู่นะครับผม พอบอกว่าเหมือนไม่ค่อยจะมีตัวนะครับลูกที่สาม อันนี้ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย มาเลยจ้าลูกที่สามขึ้นแล้วครับ มีตัวไม่เอ่ย
นั่นไง สามตัว
โอเคมาสี่ตัวเทเลย
เดี๋ยวย้ายหมา
ย้ายไหม ย้ายนะ
ถ้าไม่ย้ายเดี๋ยวทำให้มันดี
อ่ะ
เดี๋ยวใส่ไป
อาหารหมดไหม
ไม่หมดเลย เดี๋ยวตัวออก
ก็หยิบตัวออกมาก็ได้ สามสี่ตัวนะครับลูกที่สาม โอเคไม่มานเท่าไหร่นะครับลูกที่สาม เดี๋ยวทำการใส่อาหารและย้ายนะครับแต่ไปต่อกับลูกที่สี่นะครับผม ทำการใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลงต่อนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันลูกที่สี่นะครับทำการลงต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม อ่า ลูกที่สี่นะครับเตรียมตัวลงจอดจ้า ลูกที่สี่นะครับ ทำการปลดหลักอยู่นะครับผม มาแล้วจ้าลูกที่สี่ขึ้นแล้วครับผม มีตัวไม่เอ่ย
ไม่ใส่ชิม ไม่ใส่
น้อย
อืมไม่ใส่เยอะ
ไม่ค่อยเยอะนะครับนิดหน่อย ก็พอได้อยู่เหมือนกันโอเคครับ ในการทำใส่อาหารแล้วก็ลงต่อเลยนะครับ ไปต่อกับลูกที่ห้านะครับผม ลูกที่ห้าก็จะอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับพ่อก็ทำการพายไปนะครับผม ครับลงน้ำเรียบร้อยจ้า ลูกที่ห้านะครับ ครับลูกที่ห้านะครับกำลังทำการปลดหลักอยู่นะครับมา จะหมานไหมเอ่ยลูกสุดท้าย เดี๋ยวมาดูกันครับ พอได้อยู่นะครับเกือบเต็มลำ ดูลูกนี้ถ้ามาเยอะก็เต็มลำนะครับ โอ้โหเสียงน่าจะเต็มลำครับผม นี่เลย ข้างหน้าเนี่ย เอาเรื่องนะครับลูกสุดท้าย น่าจะเต็มลำนะครับ ไม่เคยผิดหวังครับลูกนี้ เต็มลำครับผม โอ้โห เต็มลำเรือครับ โอเคครับจบภารกิจห้าลูกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า โอเคจ้าจบภารกิจนะครับผมเต็มลำอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย โอเคจ้า ดูได้นะครับดูไซส์นะครับกระดับฝ่ามือทุกแทบทุกตัวเลยครับ ว่าจะมันจะใหญ่ ญ่ขนาดไหนอันนี้ไอเพียนภาคนะครับผม อ่า บางคนจะเข้าใจผิดนะครับอันนี้จะเป็นหางแดงนะครับปลาแม่น้ำนะครับ ไม่ได้เป็นลูกปรากฏ แน่นๆนะครับ โอเคกลับบ้านได้จ้า บายกลับบ้านกันครับผม